ตอนนี้ออกจากเชียงคานแล้วนะครับกำลังจะมีแพลนเดินทางไปที่คาเฟ่ ป่าช้า จังหวัดเพชรบูรณ์นะนะครับ ทางมาถึงตัวเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ตัวจังหวัด ที่เวลา สิบสามนาฬิกา สามสิบนาทีพอดี
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองร้อยสามสิบสี่
เลี้ยวขวาเข้าที่หมายเลขรูท สองสามสี่ อีกประมาณสัก สามสิบแปดกิโลเมตร ตอนนี้แดดจัดมากเลยนะ แต่ควันไฟเริ่มน้อยลงนะครับ เทียบจากเชียงคาน แดดที่เพชรบูรณ์เนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แต่แดดที่เชียงคานเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามสี่อีกสิบแปดกิโลเมตรซ้าย
เห็นเห็นทางเข้าวัดแล้วนะ ป่าช้าคาเฟ่ เนี่ยครับเข้าไปเลย เข้ามาก็เจอ เจอไหอะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เจอไหที่เป็นรูปรูปเขียนเยอะมากเลย คนค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนี้เป็นทางเข้าป่าช้าคาเฟ่นะ เป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศก็ เขาแต่งชุดไทยนะ แต่งชุดไทยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากเลยครับ แต่งหน้าแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ปังปิ้งไหมครับลูก
นะครับบรรยากาศ
สามสามสิบครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นไฟกับกับ
นะครับบรรยากาศ ก็ลักษณะก็จะเป็นสะพาน สะพานเชื่อมต้นไม้นะครับแล้วก็จะมี รูปผีต่างๆ มีหลายผีเลย นะครับตอนนี้เป็นแดกคูล่าแล้วบอกไม่รู้ ครับจากเสร็จจากแดร็กคูล่าแล้วก็จะมาเจอ เออ เดี๋ยวผมดูกันว่าผีอะไรตอนนี้ อุ้ย อันนี้ผีอะไรไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยว แต่ว่าจุดที่เป็นไฮไลท์นะผม ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำ อยู่บนต้นโพเลยนะครับ เป็นผีนางรำ ผีนางรำ นี่นะ เสร็จแล้วก็ เออ จะเป็นทางลงนะครับ ตอนนี้เป็นทางลง ค่อนข้างสูงเลยล่ะนะครับ เดี๋ยวตอนอีกย้อนกลับนะ ย้อนกลับจะเป็น เดี๋ยวก็ดูนะครับ นี่นะ อันนี้ของฝากนี่ก็คือ
เชิญค่ะ ค่ะของฝากนะคะเป็นของวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ทำเองเลยใช่ไหม อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของคุณหมอค่ะ
อืมอ๋อแต่งหน้าเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์
อ่า วันเสาร์อาทิตย์ค่ะจะเป็นผีค่ะวันวัน
อ๋อ
เอาไม่มีตังค์เหรอ
ปกติจะเป็นคนค่ะทำงานกัน
เดี๋ยวซื้อเจ้า
ครับครับ
กุ้งนี่
เอาเอาอันนี้ด้วยก็ได้สามแพ็คร้อย
ค่ะสามห่อนะคะหนึ่ง
เอาสามห่อเลยเอออันนี้ได้
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมอ่ะ
ถ้าเขาเอามาจากเชียงใหม่ลูกสะใภ้เขาทอดมา
อ๋อครับ อืมครับผม ตรงนี้นี่จะเป็นผียายหยิบนะครับผียายหยิบนี่ดังมากเลยตั้งแต่ช่วงที่ผมเป็นเด็กๆอะนะ นะครับ ผียายหยิบ ตรงนี้ก็จะเป็นผี รูปผีต่างๆนะค่อนข้างเยอะเลย เป็นเจดีย์นะครับ แล้วก็ไหก็จะใช้องค์ประกอบของไหเข้ามาค่อนข้างเยอะ นี่ครับบรรยากาศ เป็นแบบนี้เลย เออเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ก่อน ไหนี่เขาวาดรูปรอบเลยนะ นะครับ วาดรูปรอบเลย แล้วก็ส่วนด้านบนนี่ก็จะมีบันไดขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้นี่เป็นป้ายเช็คอินของป่าช้าคาเฟ่นะครับก็จะมีโหผมลืมเห็นตัวนี้นะ นะครับเห็นลืมเห็นกระสือ จะมีกระสืออยู่ด้านบนด้วย ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะตัวเนี้ย บรรยากาศ อันนี้วิธีการชงนะเขาก็จะมีแต่งตัวนะครับ แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศเลยนะ ก็จะมีเมนูหลากหลายนะนะครับ อย่างเช่นว่ากระหังโบยบิน
อันนี้มอคค่าปั่นใช่ไหม
ผีน้อยน่ารัก ผี ผ้าอ้อมอะไรเยอะมากเลยนะครับ เขาจะมีรูปไหนะจุดเด่นนะครับเขารูปหักรูป อาจจะเป็นไห แล้วก็เขาจะวาดรูปของ ความเป็นอยู่วัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมแล้วก็ในส่วนของ คือความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับ ส่วนมากถ่ายทอดทางด้านนี้ แล้วก็จะมีอย่างนี้ครับบรรยากาศที่เห็นเลย เมนูนะ นะครับ เมนูที่ ที่ ที่อยากกินอะไรเนี่ยสั่งได้เลยนะ เยอะมากเลยเมนูชื่อแบบ ชื่อน่ากลัวนะ นี่ครับ เป็นต้นโพ ต้นโพแล้วก็ เนี่ยครับ แล้วก็จะมี มีรูปผีนางรำ นะผีนางรำ อันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะครับ
โรงเรียนกม
อะไรนะ
กมสองครับ
เหรอ ปิดเทอมก็อีกนานอยู่เนาะ แล้วมาอย่างนี้ได้ได้เงินไหมลูก หรือว่ามาช่วยพ่อแม่ค้าขาย
ได้ ได้ครับ
ได้อยู่เหรอมาทำเสาร์อาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เขาแต่งชุดเป็นผีอะไรเป็นกุมาร
ครับ
แล้วแต่งอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้าวัน อะไรนะถ้า เข้าโรงเรียนก็ไปเข้าปกติ
ครับ
คนเยอะไหมลูกเนี่ยอันนี้เปิดนานยังพอรู้ไหม
เยอะครับ
เยอะเหมือนกันใช่ไหมแต่ก่อนนี้คนไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม สำหรับเมนูกาแฟที่คอนอ่อนเขาบอกว่าแนะนำผีผ้าอ้อมนะครับผีผ้าอ้อมนี่ก็คือเขาเรียกว่าลาเต้นะลาเต้
ชาเขียวมะนาวผีผ้าอ้อม เป็นเด็กอ่ะ กาแฟเด็กๆกัน
กาแฟเด็กๆกิน
กาแฟเด็กๆเด็กน้อยๆเลยก็เลยเป็นผ้าอ้อมค่ะ
<laughs> ถือว่าลาเต้ถือว่าอ่อนสุดแล้ว
ใช่อ่อนสุด
ค่ะ แต่ของเรามันก็จะ เข้มกว่าทุกร้านแต่มันก็จะอ่อนกว่า
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ